นักเศรษฐศาสตร์เตือนสหรัฐ สงครามภาษีทำให้อเมริกาอ่อนแอต่างกับบริกส์ยิ่งโดนแบนยิ่งเติบโต ภาษีชุดใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการค้าระหว่างประเทศ และสหรัฐเองก็จะได้รับความเสียหายจากภาษีเหล่านี้ การผลักไสอินเดียออกจากการเป็นพันธมิตรไม่ต่างจากปล่อยเสือเข้าป่า การขึ้นภาษีกับบราซิล แอฟริกาใต้ จะทำให้กลุ่มประเทศบริกส์โตวันโตคืน อะทาคาน บาคิสคาน นักเศรษฐศาสตร์จากธนาคารแบเรนเบิร์ก กล่าวถึงนโยบายภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีทรัมป์ว่าส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการค้าระหว่างประเทศ และสหรัฐเองก็จะได้รับความเสียหายจากภาษีเหล่านี้ จากภาวะเงินเฟ้อภายในประเทศที่ดีดตัวขึ้น และการเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวลง เนื่องจากภาษีเหล่านี้ได้บิดเบือนการแข่งขันระหว่างบริษัทที่ผลิตสินค้าในสหรัฐเพื่อจำหน่ายในตลาดภายในประเทศเช่นกัน ขณะที่การทำสงครามภาษีกับอินเดียไม่ส่งผลดีต่อโดนัลด์ทรัมป์เพราะประชากรที่มากถึง 1.2 พันล้านคนของอินเดีย ถือเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่เทียบเท่าจีน การผลักไสอินเดียไม่ต่างจากปล่อยเสือเข้าป่า ที่สำคัญอินเดียคือหนึ่งในประเทศก่อตั้งบริกส์ที่มีจีน รัสเซีย บราซิล และแอฟริกาใต้ ร่วมเป็นพันธมิตรก่อตั้งเฉพาะ 5 ประเทศกลุ่มก่อตั้ง รวมประชากรเข้าไปกว่าครึ่งโลก ยังไม่รับรวมประเทศสมาชิกอีกนับสิบที่เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนพันธมิตร นเรนทรา โมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย แสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อการขู่ขึ้นภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยส่งสัญญาณว่าจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไป อินเดียกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของประธานาธิบดีทรัมป์ ซึ่งทรัมป์โจมตีอินเดียอย่างรุนแรง เข้าร่วมกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาบริกส์ โดยกล่าวว่าพวกเขาจะพาเศรษฐกิจของตัวเองล่มสลายไปด้วยกัน พร้อมประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดียในอัตรา 25% แต่แทนที่โมดีจะอ่อนข้อกับเรียกร้องให้ประชาชนหันมาซื้อสินค้าที่ผลิตในประเทศ เพื่อบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนทั่วโลกที่ทวีความรุนแรงขึ้น เศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับความน่ากังวลมากมาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง เราจะซื้อสินค้าที่ผลิตจากหยาดเหงื่อของชาวอินเดียตามนโยบาย Make in India ที่ริเริ่มมานานแล้ว เพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของอินเดีย โมดีกล่าวเช่นเดียวกับแอฟริกาใต้ หนึ่งในกลุ่มผู้ตั้งบริกส์ที่โดนรีดภาษี 30% ประธานาธิบดีไซริล รามาโฟซา ผู้นำแอฟริกาใต้เร่งส่งคณะผู้แทนการค้าไปยังตลาดใหม่ๆ ทั้งในแอฟริกาและภูมิภาคอื่นๆ พร้อมเผยว่ารัฐบาลจะเดินหน้าผลักดันโครงการพัฒนาผู้ส่งออกระดับชาติ เพื่อเพิ่มจำนวนบริษัทที่มีศักยภาพพร้อมส่งออกตามข้อมูลจากกรมสรรพากรแอฟริกาใต้ สหรัฐถือเป็นตลาดส่งออกอันดับ 2 ของแอฟริกาใต้ รองจากจีน โดยปีที่ผ่านมาแอฟริกาใต้ส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐคิดเป็นมูลค่าประมาณ 8.8 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่บราซิลหนึ่งในทีมบริกส์ที่โดนหนักไม่แพ้กัน สหรัฐประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าในอัตราสูงถึง 50% โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพุธที่ 6 สิงหาคม ซึ่งมาตรการภาษีดังกล่าว ส่งผลให้ผู้ผลิตกาแฟบราซิลต้องหาตลาดอื่น จากเดิมที่เคยส่งออกกาแฟไปยังสหรัฐราว 8 ล้านกระสอบต่อปี และจีนอ้าแขนรับกาแฟจากบริษัทบราซิล 183 แห่งทันที โดยมาตรการนี้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม และมีผลเป็นระยะเวลา 5 ปี อย่างไรก็ตาม มีหนึ่งประเทศที่ไม่ได้ถูกบรรจุลงในบัญชี ประเทศคู่ค้าของสหรัฐอเมริกา ที่ถูกตั้งกำแพงภาษีนำเข้า คือรัสเซีย แต่ก็ไม่ส่งผลบวกอะไร เพราะสหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียเต็มรูปแบบตั้งแต่ปี 2022 โดยทุกประเทศที่โดนกำแพงภาษีต่างหันมองไปยังปักกิ่ง สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580